พาไปดูสวนหน่อย ไป เดินไป ไป อุ้มเลย ชอบตามดีนะ ไป แม่โชคอาบน้ำกันทุกคน อันนี้ก็จะเป็นควายโชคอีกตัวนะคะ ควายของโชค มี
วันนี้ก็อยู่ช่อง MO SMILE นะคะ วันนี้โมจะพาทุกคนไปรีวิวบ้านโชคกันนะคะ ทุกคนก็ตอนนี้เป็นเวลาเย็นแล้วนะคะ เพิ่งมาจากวัดนะคะ ทุกคนก็แวะกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็แวะกินน้ำนะคะ ได้ไปไหมอ่ะ ก็คือโมปวดท้องมากโมกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็แบบใส่อะไรนะ ใส่พริกเผาบวกกับพริกไอเนี้ยธรรมดาแล้วแบบมันเผ็ดมากเลยมากเลยเนี่ย แต่ว่าต้องไปค่ะใจสู้ โอเค ไปนาโชคกัน ก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าจะดูหน้าบ้านโชคเดี๋ยวโมก็จะให้ดูหน้าบ้านโชคก่อนนะคะ ก็เคยรีวิวไปแล้วนะคะ แต่ว่าโมถ่ายแค่เป็นช็อตสั้นๆของใน TikTok นะคะ คนไปเดินเข้าไปกันนะคะ ก็กล้องอาจจะสั่นๆหน่อย แต่ก็พอดูได้นะทุกคนเดี๋ยวโมจะถือกล้องให้นิ่งที่สุดนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นควายของโชคนะคะ ควายของโชค
Nope.
มันจะชนโมไหมเนี่ย นี่นะคะ นี่นะคะโชค โอ้ย
เออช้าไปได้
แล้วก็นี่ค่ะ ควายนี่มันจะชนโมใช่ไหมหวัดดี
นะครับ
เฮ้ยพาไปรีวิวบ้านหน่อยสิ
อะไร
พาไปรีวิวบ้านหน่อย
ไม่มี
อันดับแรกโมจะพาเข้าไปดูในบ้านนะคะ นี่ก็จะเป็นที่นั่งเล่นนะคะ ว่าอาจจะรกๆหน่อยนะคะ ทุกคนเพราะว่าโชคไอ้นี่ นี่ก็จะเป็นห้องนะคะ มีทีวี ไว้นอนเล่นดูนะคะ ก็ปกติ ประตูจะอยู่ทางนี้นะคะ แต่ตอนนี้ย้ายแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมุ้งค่ะ อันนี้แบบเอาไม้แบบพวกไม้ที่มันเหลือจากกันแบบก็แบบอาจจะแบบว่าอาจากไม้เก่าๆอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นมุ้งที่นอนของแม่โชคนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นที่นอนของโชคกับพ่อนะคะ ก็โอเคค่ะ แค่นี้เลยในห้องนะคะ
ปกติจะไม่มีห้องน้ำนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือมีห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำ อ่ะ เราจะเปิดนะ มีห้องน้ำ ส่วนตรงนี้จะเป็นห้องครัวนะคะ ห้องครัวก็จะแคบลง อยู่แคบแบบแคบลงนะคะ ห้องครัวนะคะ เดี๋ยวจะเปิดแฟลชให้ดูทุกคน ก็จะเป็นใช้เตาถ่านนะคะ เตาถ่าน เครื่องมือเครื่องใช้เตา เอ้ย ถ่านเนี่ยแหละค่ะ ไป หมาเข้ามาด้วยนะทุกคน โอเค ตรงนี้จะเป็นที่ใส่ถ่านนะคะ ถ่านที่ใส่ถ่านค่ะ อุ๊ย อันนี้จะเป็นที่นั่งเล่นนอนเล่นของโชคมั้งคะ แบบมีเปลเนาะ นี่นะคะ ก็ถ้าดูไออันนี้จริงๆอ่ะ ก็มันก็ได้อ่ะ แบบมันก็ดูบรรยากาศร่มรื่นดี อันนี้ก็จะเป็นนาข้าวทุกคน นาข้าว นาข้าว อันนี้จะเป็นเป็ดสี่ตัวนะคะ เลี้ยงไว้นะคะ มีอยู่สี่ตัวเท่านั้น โอเค เดี๋ยวจะพาไปดูสวนโชค พาไปดูสวนหน่อย โชคไม่เข้ากล้องทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูสวนนะคะ สวน นี่ อุ๊ย ปลาช่อน ไม่ใช่ นี่พาไปดูสวนหน่อย นี่นะคะ พาไปดูสวนหน่อย ไป เดินไป โอ้ย อะไรตะกี้
ขี้
ขี้ เมื่อกี้โชคตดเหรอทุกคน แต่โมสต็อปไว้ทันนะคะทุกคน อุ้ยเหม็นน่ะ
อะไร
สะโอย สะโอยอ่ะ โอ้ย กินหมักอะไรไว้ไม่ขี้เนี่ย เหม็นมากเลยทุกคน แหละ อ้าว สำลักขี้ตัวเอง สำลัก สำลัก สำลักตดตัวเอง อันนี้ก็จะเป็นสวนกล้วยนะทุกคน สวนกล้วย นี่มีผัก มีต้นไม้นะคะทุกคน อุ๊ย แสงสวยมาก โชค มา เดี๋ยวถ่ายรูปให้ นั่งลง นั่งลง นี่หล่อเท่เลย ไป นู่นสวนพริก แนะนำ
เฮ้ย
ไป อ่ะ ทุกคนโชคกินจริงนะ <laughs> กลืนทำไมจ๊ะ กลืนทำไมจ๊ะ
อะไร
<laughs> แล้วก็มีอะไรอีกไหมโชค ไม่มีอะไรแล้วไปดูแม่กันอ้าวไม่ใช่ห้องน้ำอ่ะ นี่คอกควายนะคะ ทุกคนคอกควาย ดอกไม้สวยอ่ะ ไปหาแม่กันโชค เดินไปนำทาง ก็จะเดินตามโชคไปนะคะ ขี่หลังควายดิโชค ไม่กล้าขี่โอ้ยเจ็บ หมามันกัดตีนโมอ่ะทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดู ที่อาบน้ำโชคนะคะ ว่าเป็นยังไง ปกติเนี่ยมีแค่นี้เลยทุกคนแค่นี้เลย ไม่มีอะไรมากเลย มีแค่นี้จริงๆ มีแค่นี้ค่ะทุกคนก็แบบว่า ก็เดี๋ยวจะพาไปดูที่อาบน้ำโชค แค่นั้นก็หมดจบคลิปค่ะทุกคน รีวิวแบบอันนี้นี่โมจะให้ดูสวนตรงนี้สวนตรงนี้ก็มีด้วยนะ แต่มันจะรกหน่อยโมไม่เข้าไป เพราะว่าเดี๋ยวจะเจองูเจอตะขาบอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพาไปดูแม่โชคนะคะ อาบน้ำตรงไหนกันทุกคนหมามันตามมัวหน่อยวะมาเดี๋ยวโมจะถือมันด้วยแป๊บมานี่ไอ้อ้วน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 มานี่คนมาอุ้มไม่ได้อุ้มเลย ชอบตามดีนักไปแม่โชคอาบน้ำกันทุกคน อันนี้ก็จะเป็นควายโชคอีกตัวนะคะ ควายของโชค มีทั้งหมด4ตัวนะคะ เอ้ย3ตัวทุกคนขายไป1
นู่น
ไหน
นู่น
ไหน
นู่น
อันนี้ควายอีกตัวหนึ่งนะคะ นี่
น้องขาเหขา
อ่ะทุกคน ไหนแม่น่ะ
นู่
นะ
อะไร
เราไปดูแม่โชคกัน
นี่แม่
มาหาแม่แหละ นี่ค่ะ แม่อาบน้ำบ่ควายไม่ขี้ใส่เหรอ ควายไม่ขี้ใส่ตรงนี้เหรอ
ปลาติดเป็น
ก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่อาบน้ำประจำของโชคและแม่โชคและพ่อนะคะ
นู่นมานู่น
เป็นที่อาบน้ำประจำเลย
<laughs> เราจะพาไปดูน้ำมันไหล ปกติน้ำมันจะไหลเยอะกว่านี้นะ แต่ว่าอันนี้มันไหลน้อยลงอยู่ เดี๋ยวโมจะลง ไม่ลงไม่ได้เพราะว่าใส่อันนี้ไปแล้ว ลงไม่ได้นะคะ ปกติโมจะชอบลงนะคะ ลงไปเล่นน้ำข้างล่าง ก็น้ำไม่ค่อยเยอะนะนี่ เล่นได้สนุกเลยอยู่นะ แต่ว่าอยากเยอะกว่านี้ ถ้าเยอะกว่านี้มันจะสนุกกว่า เยอะกว่า
ทุกคน โมก็จะกลับแล้วนะ ก็รีวิวจบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้โมด้วยนะคะ เราไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ตอนนี้โมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย